จำได้มั้ย สาวน้อยคนนี้ที่เจนนี่ BLACKPINK อุ้ม ล่าสุดโตเป็นสาวน่ารักมาก เป็นศิลปินสาวสวยชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้สำหรับเจนนี่คิม หนึ่งในสมาชิกจากวง BLACKPINK ซึ่งสาวเจนนี่นั้นขึ้นชื่อในเรื่องของความเฟียสเป็นอย่างมาก ด้วยใบหน้าที่ค่อนข้างดูออกแนวจิกจิกดุดุบวกกับภาพลักษณ์และอินเนอร์บนเวที ยิ่งทำให้สาวเจนนี่ดูแซ่บเข้าไปใหญ่ก่อนหน้านี้ที่สาวๆ BLACKPINK ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกเพื่อมาถ่ายทำรายการ ในตอนนั้นเป็นช่วงที่ BLACKPINK เดบิวต์ใหม่ ตอนนั้นมีภาพที่ฮือฮาออกมาที่สาวเจนนี่ BLACKPINK ได้อุ้มเด็กหญิงคนหนึ่งที่สนามบิน โดยสาวเจนนี่เป็นคนขออุ้มน้องเอง และภาพล่าสุดจากวันนั้นจนถึงวันนี้เด็กผู้หญิงที่เจนนี่อุ้มได้เติบโตเป็นสาวน้อยแถมยังน่ารักสุดๆไปเลยล่ะค่ะโดยสาวน้อยคนนี้เธอมีชื่อว่าน้องอลิสนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ